วันนี้เราพูดคุยกันถึงเรื่องสภาพอากาศที่แปรปรวนค่อนข้างสูงไทยจะอยู่กับเอลนีโญที่มาเร็วขึ้นนะคะและแช่นานถึง สี่ ปีค่ะนี่เป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่ทำให้มาตรการเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรนั้นเป็นเรื่องเร่งด่วนเตรียมเข้าครม.วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ด้วยนะคะในขณะที่นายกรัฐมนตรีค่ะคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะคะก็เดินทางไปที่เวที ยู เอ็น สหรัฐอเมริกานะคะปฏิบัติภารกิจนานนะคะตั้งแต่วันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้คิวแน่นพอสมควรพบกับผู้นำนะคะรวมถึงประธานของฟีฟ่าด้วยพูดคุยกันหลายมิติตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แนบแน่นระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาแต่รอบนี้คุณเศรษฐาก็ไม่ลืมนะคะที่จะนึกถึงปัญหาเรื่องของภัยแล้งด้วยเพิ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนล่าสุดเลยนะคะแสดงถึงความห่วงใยสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดตอนนี้ในขณะที่บางจังหวัดก็เจอกับภัยแล้งก่อนหน้านี้ได้สั่งการให้คุณอนุทินชาญวีรกูลเจ้ากระทรวงมหาดไทยลงไปดูแลเรื่องนี้รวมถึงร้อยเอกธรรมนัสด้วยนะคะที่ลงไปให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรลองฟังบางช่วงบางตอนนะคะที่คุณเศรษฐาห่วงใยเรื่องนี้ค่ะ
เดี๋ยวก็น้ำท่วมแล้วเดี๋ยวก็ภาวะเอลนีโน่เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นน้ำแล้งอีกก็ ก็ได้คุยท่านท่านรองนายกอนุทินไปนะครับตั้งแต่ก่อนมาว่าเรื่องนี้ขอขอให้ดูแลด้วยนะครับแล้วว่าผมเองผมคุยกับท่านรัฐมนตรีธรรมนัสด้วยซึ่งท่านเองท่านลงพื้นที่ตลอด ตั้งแต่ตั้งแต่สิบวันที่แล้วที่น้ำท่วมที่บึงกาฬท่านก็พยายามลงไปดูแลนะครับพยายามระบายให้เร็วเพราะว่า หลายๆอย่างถ้าเกิดมันท่วมชั่วคราวเนี่ยไม่ได้บอกไม่ไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่วม ไม่มากกว่าสามวันนี้อย่างน้อยข้าวก็ไม่ตาย ใช่ไหมก็ต้องมีการอย่างไรในมันท่วมแล้วก็ต้องไปแก้ไขปัญหาเพื่อระบายน้ำให้เร็ว ข้าวจะได้จะได้อยู่ได้ผลิตผล ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับอันนี้ค่อยก็กังวลอยู่
คือกรมอุตุนิยมวิทยามีรายงานนะคะว่าขณะนี้ไทยยังอยู่ในสภาวะเอลนีโญกำลังอ่อนค่ะแต่จะเริ่มรุนแรงมากขึ้นตั้งแต่ตุลาคมไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะโดยภาวะเอลนีโญกำลังอ่อนจะส่งผลให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมต่ำกว่าค่าปกติ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ประกาศให้เฝ้าระวังพายุจรด้วยที่อาจจะมีโอกาสพัดเข้าไทยมีการคาดการณ์กันว่าสภาพอากาศที่ค่อนข้างคาดเดาได้ยากจะส่งผลต่อชีวิตเกษตรกรที่ไม่แน่นอนนะคะมาตรการระยะสั้นรัฐบาลจึงเล็งที่จะแก้ปัญหาการพักหนี้เกษตรกรเอาไว้ก่อนเป้าหมายจะทำให้ได้ภายในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะคะโดยจะพักทั้งต้นทั้งดอกควบคู่ไปกับการปรับโครงสร้างการผลิตเพื่อจะได้ปลูกพืชตามความต้องการของตลาดโลกได้คาดว่ามาตรการนี้จะช่วยฟื้นฟูจิตใจของเกษตรกรให้มีแรงลุกขึ้นมาทำมาหากินกันได้โดยจะมีการคัดกรองพี่น้องเกษตรกรตามเงื่อนไขคุณสมบัติที่เหมาะสมเพื่อการพักหนี้และวางเป้าหมายการเพิ่มมูลค่า จี ดี พี ทางการเกษตรในระยะเวลา สี่ ปีด้วยนะคะจะมีแนวทางการเจรจาการค้าขาย เอฟ ที เอ กับหลายๆประเทศด้วยเพื่อเปิดประตูทางการค้าประเด็นนี้ล่ะค่ะจะถูกพูดคุยกันในครม.วันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ซึ่งแน่นอนว่าต้องจับตาดูนะคะว่ารัฐจะมีความชัดเจนแค่ไหน ในรายละเอียดของนโยบายเรื่องนี้เพราะต้องยอมรับว่านโยบายนี้มีคำถามค่อนข้างเยอะนะคะจากนักวิชาการด้วยว่าอาจจะเป็นนโยบายที่ใช้ได้แค่ระยะสั้นเท่านั้นและจะกลายเป็นภาระทางการคลังที่ไม่จบสิ้นเพราะว่าที่ผ่านมาการแก้หนี้แบบนี้ทำมาแล้วหลายรัฐบาลผ่านไป สิบสาม ครั้งแล้วไม่ได้ช่วยให้เกษตรกรนั้นดีขึ้นนะคะและไม่ได้พบทางออกของการแก้ปัญหาหนี้สินอย่างเป็นรูปธรรมด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเหลือเพียงอีกเดือนกว่าๆเท่านั้นนะคะกว่าที่ไทยจะพ้นสถานการณ์ของฤดูฝนไปนะคะช่วงนี้หลายพื้นที่เจอกับฝนตกหนักบางจุดน้ำท่วมค่ะแต่ถ้าประเมินโดยภาพรวมแล้วนะคะสถานการณ์ของเกษตรกรตอนนี้อย่างในพื้นที่ลุ่มภาคกลางต้องบอกว่าน่าจะเจอภัยแล้งหนักกว่าน้ำท่วมซะอีกนะคะอย่างที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะคุณผู้ชมเป็นตัวอย่างว่าปีที่แล้วเนี่ยน้ำยังท่วมอยู่เลยนะคะแต่ปีนี้น้ำน้อยนะเตรียมรอรับน้ำแห้งแล้งได้เลยค่ะข้าวนาปีก็ยืนต้นตายเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้ด้วยนะคะไปดูสถานการณ์ในพื้นที่อย่างชาวนาในตำบลมาบแกอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์คนนี้ทีมข่าวลงไปถามเขาเล่าถึงความทุกข์หลังจากนาข้าวต้องเผชิญกับปัญหาภัยแล้งนะคะเธอบอกว่าต้นทุนการทำนาปีนี้รอบแรกเนี่ยทำไปกว่า ห้าหมื่น บาทแต่สุดท้ายข้าวมันยืนต้นตายไม่สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ขายไม่ได้ราคาเมล็ดก็ลีบด้วยนะคะ
เกิดจากมันท้องนานค่ะ แล้วก็ไม่มีฝน มันก็เหมือนว่าอยู่ข้างในนานมันแล้งมันไม่มีฝนพอออกมาปุ๊บมันก็ลายค่ะ มันมีเกสรขึ้นมานิดหน่อยแต่มันก็ลายค่ะ ออกมาแล้วมันก็ไม่สมบูรณ์
ส่วนจุดนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือบึงบรเพชรนะคะปกติแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ใช้น้ำบริเวณนี้จะทำนากันสองรอบแต่ว่าปีนี้น้ำน้อยค่ะส่งผลให้เกษตรกรหลายคนทำนาสองรอบไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องเก็บน้ำเอาไว้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภคในยามจำเป็นค่ะ
ผมทำนาอยู่ข้างบนที่ผ่านมานะนะ สิบห้าไร่ ทุกปีน้ำมันสมบูรณ์เพราะปีนี้มันแล้ง น้ำก็ขาดแคลน และอีกอย่างผอ.โรงสูบเขาสูบผ่านมาแต่ ผมขอใช้เขาเป็นเป็นช่วง แต่ไม่ได้ใช้ตลอด ข้าวมันก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าอากาศมันร้อนอ่ะเกสรที่มันที่มันจะสมบูรณ์อ่ะมันแห้งไปไง ข้าวเลยมันก็ได้มาไม่สมส่วนที่เราลงทุนได้มาประมาณห้าสิบถังสี่สิบถังเนี่ยต่อไร่
อย่างอย่างปีที่แล้วณเดือนนี้นะครับเดือนเดือนกันยาเนี่ย น้ำอ่ะท่วมณเดือนนี้ท่วมท่วมเลยประมาณตรงนี้ท่วมแล้วเพราะผมจะเอาเรือวิ่งดูอยู่พอมาปีนี้มันมันดูสภาพนะครับฝนไม่เคยตกเลยนะครับฝนไม่ตกปุ๊บมันก็ผลผลกระทบจาก ที่ทำนาด้วยทำนานี่มันก็จะร้อนนะครับฝนไม่ตกเลยเวลาข้าวออกออกดอกออกรวงออกเกสรนะครับมันก็จะร้อนมากพอร้อนมากปุ๊บเกสรไม่ผสม พอเม็ดมันจะอ้าปุ๊บเก็บเกี่ยวมันก็ไม่ค่อยได้ผลผลิต นะครับมันแตกต่างกันมากจากปีที่แล้วว่าผลผลิตได้ดีมาก
เช่นเดียวกันนะคะกับชาวบึงบรเพชรคนนี้นะคะเขามีอาชีพขายบัวเป็นรายได้หลักเลยขายทุกส่วนนะคะทั้งดอกใบเกสรแล้วแล้งรอบนี้รายได้มันลดลงไปเยอะเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเดินหน้าต่อยังไงค่ะ
ก็หากินกรมประมงหว่านแหหว่านอะไรไปเรื่อยเฉย
อืม
ทุกวัน
รายได้เป็นไงบ้างคะ
ก็รายได้บางวันก็ได้ร้อยกว่าบาท สองร้อยบาทบางวันก็ไม่ได้อะไรเลย
แล้วช่วงแล้งช่วงนี้คิดยังไงคะ
<laughs> ก็ ก็ยัง ปวดหัวอยู่เหมือนกัน
อืม ทำไมคะกังวลเรื่องอะไรบ้าง
กังวลเรื่องจะไม่มีกินมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ย แล้วเลี้ยงคนแก่ด้วยครับ
อืม